ทำไมไรเดอร์ถึงชอบรับงานซ้อน
ไรเดอร์ไม่ได้ชอบรับงานซ้อนค่ะมันเป็นที่ระบบ คืออันเนี้ยไรเดอร์เลือกไม่ได้ ลูกค้าหลายคนจะชอบบอกว่าโลภมากหรือเปล่าแบบ อยากจะได้ออเดอร์เยอะๆก็เลยแบบรับร้านนู้นทีรับร้านนี้ที จริงๆไรเดอร์เลือกไม่ได้ มันไม่มีความจำเป็นที่ไรเดอร์จะไปเอางานซ้อนเพื่อให้งานมันจบช้า
เพราะว่าจบงานปุ๊บถึงจะได้เงินไม่ใช่ว่าไปรับออเดอร์แล้วได้เงินเลย
มันต้องจบงานก่อนมันถึงจะได้เงิน เพราะฉะนั้น ไม่มีทางที่ไรเดอร์จะทำให้งานจบช้า
ไรเดอร์อยากได้งานที่แบบจบเร็วๆแล้วไปต่อไปต่อไปต่อ แต่เราจะชอบแบบโดนด่าจากลูกค้าว่าช้าอย่างงู้นอย่างนี้ในความเป็นจริงคือ อันดับแรกร้านก็ต้องมีคิว ไม่ใช่ว่าคุณสั่งมาแล้วจะได้ทันที
คุณมาสั่งเองคุณก็ไม่ได้ทันทีคุณก็ต้องนั่งรอแต่เนี่ยคือไรเดอร์มานั่งรอสองคือร้านเขาไม่ได้มีแค่แอป Delivery แอปเดียว มีหลายค่าย แล้วในแต่ละค่ายก็มีคิวของเขาอีก จบจากตรงนี้อะไร ถนนค่ะ ถนนมีไฟแดง ไม่ได้มีแค่รถไรเดอร์คันนั้นคันเดียว ถนนมีไฟแดงมีรถคันอื่น ๆ อีก ไหนจะมีทางรถไฟนู่นนี่นั่น108ด่าน
เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้ออเดอร์ช้าทำให้ส่งงานช้า
เพราะว่าอยากจบงานเร็วแล้วก็ได้เงินเหมือนกันค่ะ
เลือกไม่ได้ว่าจะเอางานซ้อนหรือไม่เอางานซ้อนไรเดอร์ไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว แต่โดนด่าชอบโดนด่าตลอด คือลูกค้าหลายคนจะเข้าใจว่าแบบไปเป็นตอนนั้นยังไม่ได้ขับไม่ได้มาขับแกร็บก็เลยไม่รู้คือวันนั้นน่ะรอนานมากกว่าไรเดอร์จะมารอนานมากแล้วก็แบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาคือหิว ในมุมของลูกค้าคือหิวพอมาถึงปุ๊บเรานึกว่ามีออเดอร์เราทำนานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอมาถึงเอ้ามีสองอย่างมีของบ้านอื่นด้วยแบบโลภมากนะเนี่ยจะได้แบบได้ตังค์เยอะๆสินะประมาณนี้ในทางของลูกค้าจะเข้าใจแบบนี้แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ก็อาจจะเป็นคลิปที่ถ้ามัน feed เนาะก็อาจจะ ช่วยให้เข้าใจไรเดอร์มากขึ้นเนาะไม่ด่า เพราะว่าไรเดอร์ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย เราทำงานตามแพลตฟอร์มค่ะ